ล้างถ้วยเนาะ
เลย
อ่ะๆเมื่อวานนี่เนาะเพิ่นตั้งอันนี้
อืม
เพิ่นตั้งตอนจักโมงอันนี้นะ
ประมาณเก้าโมง
เก้าโมงเช้านี่เนาะ
เลย
อืมคนก็มาหลายบ่
หลายอยู่
ไทบ้านนี่ก็มาย่อซอยบ่หรือว่ามีแต่ทางสร้างเพิ่น
บ้านก็มาคือกัน
อืมบ้านก็มาแล้วก็สร้างพร้อมเนาะ
เลย
อืมๆหลังจากที่ย่อเช้าแล้วก็เป็นวันเกิดของเจ้าเนาะมื้อนี้
เลย
โอ้แสดงว่ามีโชคสองชั้นบ่ได้นี่ เพื่อนก็ได้
เลย
อืม แล้วก็แถมยัง ถือวันเกิดอีก ดีใจแล้วเนาะเอ้ย
เลย
น้องพี่น้องซึ่งเปิดพามากันยังอยู่เฮือนของสาวแต้วอีกตามเคยเนาะ ซึ่งบ่าวแอนมามื้อน่ะเพิ่นก็ ยังบ่ทันได้ตั้งเนาะพี่น้องซึ่งมามื้อนี้เพิ่นก็ ตั้งแล้วเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเพิ่นตั้ง อันนี้ก็ได้ทางสร้างเพิ่นก็ป๊อโต จนก่อ อิฐบล็อกเตรียมสิเทคานเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเฮือนก็ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเนาะพี่น้อง เฮือนสิบห้าเสาโอ้ ใหญ่ๆทางนั้นก็อาจจะเป็นเฮือนของ สาวฝนเนาะพี่น้องซึ่งมามื้อนี้ก็ อ่ะวันเกิดเพิ่นพร้อมเนาะพี่น้องและก็ พร้อมด้วยได้เฮือนใหม่พร้อมพี่น้องเป็นโชคสองชั้นเลยเนาะอันนี้ก็ได้ผู้เพิ่นกำลังทั่วอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอนจะไปถามความรู้สึกของเพิ่น ว่าเป็นจังไดเนาะหลังจากที่ ได้เฮือนใหม่พร้อมด้วย วันเกิดครบรอบสามสิบเอ็ดปีเนาะพี่น้องเนาะ
ทางเบา
อันนี้ก็ได้
ไลเนาะ
โอเคนะพี่น้องก็ไปหาทาง
ไลบ่
อ่า อ่าสาวแตวเพิ่นเลยนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นกระต๊อบเพิ่นเนาะ เป็นกระต๊อบกระแตบเพิ่นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็อาจจะเป็นบ่อนอนของสาวแตวเนาะ อันนี้ว่าเพิ่นใส่แก๊สเพิ่นได้ สาวแตวนี่เพิ่นใส่แก๊สเพิ่นได้หนึ่งเข้าพี่ อืม อันนี้ก็อาจจะได้เป็นเหล็กปอกเนาะพี่น้องเนาะ สาวแตวล้างถ้วยอยู่สบายดีเด้อเอ้ย
เลยสบายดี
อ่า ล้างถ้วยเนาะ
เลย
อ่ะ เมื่อวานนี่เนาะเพิ่นตั้งอันนี้
อืม
เพิ่นตั้งตอนจักโมงอันนี้นะ
ประมาณเก้าโมง
เก้าโมงเช้านี่เนาะ
เลย
อืมคนก็มาหลายบ่
หลายอยู่
ไทบ้านนี่ก็มาย่อซอยบ่หรือว่ามีแต่ทางสร้างเพิ่น
บ้านก็มาคือกัน
อืมบ้านก็มาแล้วก็สร้างพร้อมเนาะ
เลย
อืมๆหลังจากที่ย่อเช้าแล้วก็เป็นวันเกิดของเจ้าเนาะมื้อนี้
เลย
โอ้แสดงว่ามีโชคสองชั้นบ่ได้นี่ เพื่อนก็ได้
เลย
อืม แล้วก็แถมยัง ถือวันเกิดอีก ดีใจแล้วเนาะเอ้ย
เลย
เพื่อนก็ได้แล้วก็ถือวันเกิดนำ
โอ้ ต้นบักพริก ปลูกหากระปลูกบ่สาวแต๋ว
เลยให้กับ
อ๋อออกว่าเลยเนาะ
เลย
อืม
อืม
ครบรอบสาม สามสิบปีบ่
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดเลขหยังน่ะเลขกุ้งนั่นน่ะบ่แม่นเนาะ
สามสิบเอ็ด อืม สามหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืมสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขกุ้งเนาะอือฮึ
เอาเอ็น
เมื่อคืนเมื่อคืนนี้ฝันว่าทางทีมงานจัดงานวันเกิดให้
แล้วแปลว่าหยังน่ะ
ก็คันตามฝันแต่ละเทื่อหันคันว่าได้หันคือว่าบ่ได้ก็เลยมื้อนี้บ่ได้คิดหยัง
อืมได้เธอบ่ได้
แม่น
แต่ก่อนน่ะเจ้าฟันแม่นบ่
ก็แม่นอยู่
อืมๆ
คันเราฝันว่าได้รับเงินคือเราเสียเงิน
เป๊ะเป๊ะ โอ
อืม้
ฝันว่าได้รับเงินบ่เสียเงิน
ตรงกันข้าม
อืม
ฝันว่าเสียเงินบ่ได้รับเงิน
แม่น
โอ้ตรงกันค่ะ
อืมๆ
ตรงกันข้าม
ตรงกันข้ามเนาะคันฟันมาสิแปลว่าเลขหยังบัดนี้ไปซื้อเลขนี่
ก็บ่เคยซื้อเลข
บ่เคยซื้อเลขจักเทื่อ
อื
เลย
อืม
มแต่นี่เพิ่นก็เล่าความฝันให้ให้ฟัง
<laughs>
อ่าบ่าวแอนก็แปลเอาบาดนี้
บ่แม่นมาจากคนมักซื้อเลขได้บัดนี้
เบิดหลายอยู่บ่าวแอน
<laughs>
<laughs> แปลผิดแปลถูกอยู่หั่นละ
เออ คันว่าแล้วบ่แม่นอยากซื้อเลขแล้วแหละบ่แม่นทำบ่ได้
เอ อเตอ
อิหยังมากมายได้
อันนี้ก็ท่อมาเฮ็ดห้องน้ำเนาะ
เออ
เลย
สิได้ขุดอยู่ไสนี่
ห้องน้ำในโต๊ะ
เฮ็ดอยู่พุ่นบ่
อืมเฮ็ดอยู่ในเรือน
เลย
โอ้ห้องน้ำในโตเลย
อืมๆ อืม
เออโต
เรือนกำลังใหญ่อีหลีเนาะเอ้ย
เลย
สิบห้าเสาป๊าเจ้าว่าใหญ่บ่พอแพทย์
สิบห้าเสาบ่
แม่น
เลย
โอ้ข้อยยังบ่ได้นับได้ใหญ่แล้วสิบห้าต้นได้
ใหญ่เนาะ
ง่าย
เออ
อืมๆๆคือที่เพิ่นซื้อเค้กมาอ่าจัดงานให้บ่มื้อนี้น่ะ
เลย
อืมทางชาวบุญเพิ่นบ่
มาเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
เออๆมาเซอร์ไพรส์
เลย
เซอร์ไพรส์วันเกิดโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
วันเกิด อืมๆ
อืม
ผักหญ้าขาคิงก็ออกเบิดแล้วเนาะอันนี้ปลูก
ดีอกดีใจ
เลย
เมื่อวานมื้อซืนนี่นะ
ดีอกดีใจทางน้องสาวแตว
ตอนมื้อบ่แอนมาเพิ่นกำลังหว่านเด้นี่มามื้อนี้เพิ่นออกเลยไวอีหลีนี่สองสามมื้อแล้วบ่แอนบ่ได้เข้ามานี่
อืมสองสามมื้อ
อืม
ห้ามื้อแล้ว
ห้ามื้อแล้วได้ <laughs> บ่แอนก็มาแต่วันเสาร์พู้นมื้อนี้ก็วันอังคารแหละ
โอ้โต
สี่มื้อแล้วเนาะ
เลย
แม่น
อือๆๆเกือบฮอดห้า
แต่ก่อนอยู่ลุ่มพุ่นบ่เจ้านะ
เลย
โอ
ใต้สุด
้ ลุ่มใต้ชุด
เลย
อืมเนาะบ่แม่น
แม่นแล้ว
ความเป็นมาแนวใดคือว่าได้นั่นขออนุญาตถามตื่มอีกเนาะบ่แม่นเนาะ
อืม
บ่สะดวกตอบบ่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
ได้อยู่แต่ก่อนอยู่ใต้สุด
<laughs> โดย
ก็เลยทั้ง ทางทีมงานเขามาหา
ทางบ่าวเตียงเนาะ
โดย
อ่าทางบ่าวเตียงเพิ่นเข้ามาเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเพิ่นก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วยจนรูปร่างจนแบบนี้เนาะเรือนชานก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่าจนมีวันนี้ว่าซั่นขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่และทางบ่าวเตียงเด้ที่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ
โดย โดย
อืมอืมอืมแล้วก็เลยพากันย้ายมาอยู่นี่ซื้อดินนี่หมดเท่าไรนี่เท่าไรดินเพิ่นขายนี่
ซื้อสองเทื่อก็สามสี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดโอ้ถือว่ากว้างเลยนี่เนาะ
แม่นแล้ว
อืมจักเม็ดคูณจักเม็ดนี่สแตล
ทางหลังทางหลังแต่ก่อนสิบห้าเพิ่มอีกสอง
คือช่องแมท
เป็นสิบเจ็ดเนาะ
เลย
อืมอืมอืม
ทางหน้าสิบสองเพิ่มอีกสอง
เป็นสิบสี่อ๋อก็ถือว่ากว้างอยู่โอเคอยู่ส่ำนี้เนาะ
แม่นแหละ
อืม
สมมาพาควรเนาะ
เออ
แม่นสิมาทางนี้เด้เนาะพี่น้องทางนี้ก็เป็นเอ่อทางกว้างนี่สิเป็นสิบสี่ทางยาวสิบเจ็ดเนาะแม่นบ่
อืม
ทางหน้าทางหน้าสิบสี่
ทางพุ่นสิบสี่
ทางนี้สิบเจ็ด
ทางนี้ใหญ่กว่า
โอ้ทางนี้มันมันมันเวอร์ทางนี้
แม่นเบอร์ทางนี้
อ่า
ทางยาวก็ทางนั้นประมาณสิบแปด
โอ้
ทางนี้ประมาณสิบเก้า
อ๋อ
อืม ดินบ่ค่อยเสมอกันปานใดเนาะ
แม่น
แม่นก็ถือว่าได้อยู่คักอยู่ส่ำนี้ก็ได้ก็โอเคอยู่
สามเหลี่ยมเนาะพี่น้องก็บ่เออก็บ่ถือว่าสามเหลี่ยมเนาะยวงน้อยหนึ่งเนาะ
ถุงเงิน
ถุงเงิน
ดินถุงเงิน
อืมเพิ่นเอิ้นถุงเงินบ่ดินมาสิฮะ
แม่น
โอ
อ่าคือ้ว่าดินถุงเงินน่ะเอ้ย
เวอร์จังซี้
ดินถุงเงินอ่าปากกระเป๋าก็มันก็สิแบบ
อืม บ่เวอร์เนาะ
แม่นฟรีนั่นเด้
<laughs> บ่ได้เงินรายเก่าเนาะ
<laughs> แม่น
<laughs> อาๆก็ไหลเข้ามาอีหลีได้อนี่เนาะ
อาเติบเนาะ
แม่น
ไหลเข้ามาทางซ้ายทางขวาได้นี่ป๊า
เป็นจั่งใดหลังจากอันแต่ก่อนกับมาปัจจุบันนี้ตัวใดดีกว่ากัน
ปัจจุบัน
ปัจจุบันเนาะ
เปลี่ยนแปลงหลายเนาะ
เปลี่ยนแปลงหลาย
เลย
อืมๆ
อืม
โชคหับวันเกิดโชคหับเฮือนป๊าโธ่เจ้าเกิดวันที่สิบเอ็ด
แม่น
เดือนสิบเอ็ด
เดือนเดือนสิบเอ็ดวันที่สิบสอง
เดือนสิบเอ็ดวันที่สิบสอง
เก้าห้า
อ๋อเจ้าเกิดเก้าห้า
เลย
เดือนสิบเอ็ดวันที่สิบสองโอ้มันสิก็มีเนาะพี่น้องดีมันบ่ถูกอันวันเดือนสิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดเนาะอืมๆๆ
อ๋อ เก้าห้าเกิดเก้าห้าสามสิบเอ็ดปีแม่นบ่ซั้นแต่ว่ายังบ่ฮอดนะเก้าห้าสามสิบเอ็ด
นั่นแหละบ่อันนี้ก็คำใช้เครื่องคิดเลขมันไล่บ่เก่งปานใดใช้เครื่องคิดเลขลบเอาโลด
เออ โอ้น่าสิฮอดเนาะแม่นละ รอพี่ดอกพี่น้อง
พาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งผักเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องนี่ นี่เด้ผักเพิ่นปลูกมื้อน่ะมื้อน่ะบ่แอนมาเฮ็ดเพิ่นโหยอยู่ได้นี่ นี่ มามื้อนี้เพิ่นว่าออกเลย ไว้อีหลีนี่ นี่ผักกาดเนาะพี่น้อง ผักแพรวปกติบ่เลยได้นี่
แม่น
ห้องน้ำห้องในเพิ่น
เจ้าบ่ล้างถ้วยตอนสแตมสแตลว่าข้อยสิกลับกล้องให้
เออ เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เพิ่นล้างแล้วแหละเนาะ อ่าๆนี่เด้กระต๊อบเพิ่นก็เนาะพี่น้อง อืมพี่ มาพริกเพิ่นก็มามื้อน่ะบ่ทันบ่ทันปลูกมามื้อนี้ปลูกแล้ว
อืมปลูกเรียบร้อยเนาะ
พื้นก็ลายอีหลีนี่
ปลูกอ่าหน่อไม้เพาะ ปลูกสีขอกสีไข่
เออ
ปลูกหมดเนาะสแตลเนาะ
เลย
อืม พี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นก็บ่ทันได้มาเนาะพี่น้องเอ้ย
สร้างเพิ่นก็พักผ่อนเลยเนาะ
อ่าพักเที่ยงว่าซั่นเนาะกินข้าวกินน้ำจำปานี่พุ่นละช่วง อ่าบ่ายโมงกว่าๆพุ่นละเนาะ
แม่นแหละ
เข้ามาอีกโอ้ถือว่าไวเด้นี่เกินคาดเนาะสแตลเนาะ
เลย
มื้อวานนี่ตั้งมื้อนี้ก่อเลย
อืม
มื้ออื่นนี่น่าจะเทคานเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตส่องให้ป้าสแตลนี่
เลย
อืมๆ
เอาเลย
ส่องได้เนาะ
ๆบ่หลักเงินแล้วเด้อพ่อแพทย์
ขอร้อง
สบาย
อืมๆ
แผนช่อง YouTube
<laughs>
นอนคนละนั่นเนาะสแตลเนาะ
เลย
พ่อกับแม่เพิ่นก็นอนอันนี้แหละวะ
แม่น
อืม
อืม พ่อกับแม่เพิ่นนอนนี่ ทางทางสาวแตวนี่ แบบเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวบ่
แม่น
โอ้ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืมๆๆ เบิ่งพลังถ้วยเนาะพี่น้องคลิปนี้บ่ได้มีเพียงหลายดอก
แม่นบ่
แม่นๆ
อืมโต เสียงผู้ใดนี่ บ่บุญสารวัตร เนาะแม่นบ่
เพิ่นเข้ามากับผู้ใดน่ะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้คือกันสาวแตวก็ได้
เลย
อ้าโตเนาะ
บ่จัน
บ่จัก
นั่นเด้
เพิ่นหิ้วเป่าอิหยังน่ะ
เอาเงินแน่น่ะสาวแตวเอ้ยน่ะ
เออทงเงินบ่แม่นบ่ทงเงินน่ะ
บ่แม่น
<laughs>
<laughs>
คือสิบ่แม่น
บ่แม่นบ่
ทงเงินบ่จักน่ะ
ส่งขากล้องเพิ่นเนาะ
อ่า
พี่น้องเนาะ
ทงเงินเนาะพี่น้อง โอ้
อืมเด้ ทาง ทางบ่จันบ่บุญสารวัตร
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
<laughs>
เลย
เรียบร้อย บ่จันมาบ่ทันซ้ำเนาะ
อืม
มาพอดีล้างถ้วยบ่จัน
<laughs>
อ้าโต
อืม พี่น้องเฮาก็ถ่ายจบคลิปนี้เฮาก็สิเมื่อแล้วเนาะบ่แบดเนาะ เพราะมันก็ค่อยค่ำลงแลงแล้ว
เห็นแต่ในคลิปอ้ายๆเพิ่นเนาะพี่น้อง
<laughs> แม่นแม่น
หลายๆช่องเขามาถ่าย
อืม
เราก็เลยเข้ามามื้อนี้พี่น้องเนาะ
แม่นแม่นเข้ามาก็จนจักแล้วแหละเนาะ
แม่น
เฮือนเพิ่นก็ใหญ่อยู่ดีเด้ เฮือนชานลานแป้นก็ได้ อืม
สบายดีสบายดี
สบายดีเด้อ
เออสบายดีเด้อ
สบายดีโอ้น้องแพทย์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
หากันไปอ่ะ
โดยหากนมาเนาะ
อ่า
เออ <laughs> ไปทางใดมาล่ะมื้อนี้โอ้โห
มาแต่บ้าน
รัฐบาลแหละ
ของเต็มกระบะ
อ่าขี่รถมาแต่บ้านก็ล่วงมาพี่เลยเนาะ
อืม
อืมๆๆ
กกมันเป็นแฟนเนาะ
เห็นบ่ จนแปน
กกยังก็เดินนี่เนาะ
ไผ
ไพ่บ่
หมกไผ่บ่นี่
หมอกไผบ่นี่
โอ้ไผเด้นี่
อืม
เออ
อ่าก็รู้จักแล้วนี่
ทำสิกินได้นี่ฮะ
ยามเป็นหมากเนาะ
ยามมัน เอ่อบางกว่ามาบอลเพิ่นปง อ่ามีแต่ฟอกเพิ่น เอาไปกินนะอยู่นี่นะ
อืม ก็มึงแงวเฮ็ดอยู่เนาะกงไผ่นะก็เคยเห็นนั่นน่ะ
มานี่บ่หาก็ฮอดบ่
ฮอดได้
ได้ จักงานเลย
สองงาน
โอ้
<laughs>
อ่า
<laughs> สองงานนี่ก็สิกลับแล้ว
เออ
งานที่สองเนาะ
ไอ้ดอกตอนเมื่อเนาะลมส่งลงไปอยู่
จังว่าแหละ
<laughs>
เออตอนมามันต้านลมเนี่ย
เดี๋ยวก็อืดเนาะ
เออ
อืดแน่เลยเนาะตอนมา
อืม
ไปสองคนบ่
สองคน
แม่นมาสองคนมื้อนี้
อืม อืดแน่เนาะ
แล้วแล้วบ่เกี่ยวข้าว
ยัง
โอ้ยหนีแต่พอเฒ่ามาเลย
มาปะเลยเลย <laughs>
เนาะระวังได้หัวงอมอมได้เพิ่นเฮ็ดให้ เออ
<laughs>
ยังหลายอยู่บ่
เพิ่นก็ กะบ่หลายปานใดยังพู้นแหละนาใต้พู้นนากุดขี้ผึ้ง
อื ม
อันนี้หาเงินจ้างเอาเนาะ
แม่นก็จ้างอยู่เด็กน้อย <laughs> แม่น
จ้างซอยเพิ่น
ใครอยู่ดอกกันลุงใหญ่เพิ่นมาสิเด้
เออโป๊ะปะเราเลยเลยมาเข้า
เออ นั่นก็ จักลูกเราสิคลอดสิแตกมื้อใดนั่นก็ได้เนาะ
คัน
แตกได้ได
แตกเลย
เออ
โอ้
ออกกรรมมื้อนี้ได้
อืม
เออเอ้าข่อย
<laughs>
ผ่านลาวมือก่อนนั่นคือยังอยู่
ห้ามื้อไปห้ามื้อมื้อนี้
มือข่อยขึ้นไปเหนือเนาะโอ้ยจะเป็นมือนั่นแหละแต่เบิ่ง
อืม
คันลุงมาแล้วให้ลุงเกี่ยวข้าว สุดยอด
<laughs> ปบเลยเลยข่อยก็ได้
อืมๆๆ
เมื่อตอนเที่ยงนะแต่ละมื้อนะซอยเรา
อืม
มาเขา
สวยช่องคำเนาะ
แม่นช่วงค่ำเมื่อซุมื้อ
อืม อืมอืม
สวยกัน
หาก้างริมหยังก้อนข่อยกะเนาะล้างถ้วยล้างบวงก็เด้อ
<laughs>
เออหาได้หิวข้าวกันนี่
โอเคนะพี่น้องเนาะ
เอาเอาโอเค
ก็ให้อ้ายเพิ่นอัน
เออหา เล็มกงเล็มก้างก่อนนี่มีหยังครูเพิ่นปะไว้ในน้ำมื้อนี้
<laughs>
ยังเหลืออยู่บ่เนาะ
เลี้ยงเออเติดบ่มีหยังให้กินเลย
เบิดคักเนาะ
เหลือลายถ้วยกับเรือแล้วล้างหมดแหละ
เออ ถ้วยก็ล้างบ่เลย
เบิดละ
บ่ตู้พ่อ
อืม
มีหยังให้กินนี่
แล้วแปลว่าหยังน่ะ
เอาน้ำมาให้แน่
เออ เออๆ เพิ่นก็แปลเป็นเนาะ
แต่แล้วเขาก็เดาไปชื่อ
<laughs>
เออภาษาบ้านเพิ่นเนาะ
อืม อือๆ จักเพิ่นเว้าอิหยังเนาะเราก็บ่จักดอก
เว้ากันเบิดทุกคนบ่ของบุญ
แม่น
อืม
เป็นภาษาทางเพิ่น เราว่าม่อนน้ำให้แน่แล้ววะ
อืมหม้อน้ำเนาะ
น้ำให้แน่แล้วก็นั่ง
เออ เออๆ <laughs> นั่งลงเด้อเราอะ <laughs> นั่งลงว่าก็นอนนั่งลงแล้วเนาะ
อ๋อเจ้า เว้าไปทั่วที่
<laughs>
นะพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลาย ได้จบคลิปละ
ก็สิจบคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
น้องแพทย์ก็ได้ หัวแถวๆนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ่ายกันฮวดไปฮวดฮวดมานี่แหละพอได้นาทีแล้วก็ พานกลับเนาะอืม
บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยครั้งแรกมาเห็นแต่
<laughs>
อ้ายๆเพิ่นน่ะหลายๆช่องหลายลง
เออ พ่อแพทย์ก็อยากได้บ่เนาะเฮือนใหญ่ซำนี้
โอ้อยากได้แล้วบ่แพทย์
อยากได้แล้วเนาะ
เด้นี่
<laughs>
เราว่าสร้างเพิ่นชั่วจ้าแต่ดีเมื่อวานนี้ยังเห็นเพิ่นย่อเสาย่อหยัง
เมื่อวานเห็นย่อเช้าอีกอาอีกอาอยู่เนาะพากันฮ้องอีอากอีอากมามื้อนี้เพิ่นว่า ทั้งตั้งเสาทั้งก่อเลยไว้อีหลีบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดกลางคืนบ่จักอันนี้ อืม ได้น้ำมันก็มีเนาะเพิ่นเฮ็ดออกน้ำในโตเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอเคนะพี่น้องคลิปหน้าคลิปหน้าจังพ้อ กับบ่าวแอ้นใหม่นะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแล้วสบายดีแหละสวัสดี